สวัสดีทักทายวันส่งท้ายปีเก่าเด้อจ้า ถึงจะเป็นปีเก่าปีใหม่เราก็เฮ็ดงานคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็ลงสวนแต่เช้า พาชมบรรยากาศสวนหลังบ้านเด้อจ้า แต่ก่อนจะไปเก็บผักก็เดี๋ยวจะรดน้ำผักก่อนเด้อจ้า จะได้ถอนง่ายๆ ออเดอร์ก็มีตามเคยแล้วจ้า แต่ว่าก็บ่ได้รับออเดอร์หลายเพราะว่าเฮ็ดบ่ทันเมื่อวานนี้ก็เกือบบ่ได้เด้อจ้า เกือบบ่ได้ตามออเดอร์เด้อจ้า เมื่อวานนี้ก็ได้ ตอนนี้เราก็จะรดน้ำผักฝั่งพุ้น แต่ว่าเราจะมาถอนผักสลัดฝั่งนี้เด้อจ้า ผักสลัดก็อ่าเป็นผักสลัดที่เราย้ายต้นกล้ามาต้นเขาก็จะสวยงามขนาดนี้เด้อจ้า นี่ต้นใหญ่ๆสวยๆเลย ส่วนใดต้นใดน้อยๆอยู่เราก็จะปล่อยไว้ก่อนเด้อจ้า เราก็จะหาเบิ่งอ่าถอนเฉพาะต้นที่สวยๆใหญ่ๆจ้า นี่ มื้อนี้เราก็จะถอนผักอยู่สามอย่างเด้อจ้ะ ก็จะมีอ่าอ่าไอ้สลัด ขึ้นฉ่าย แล้วก็ชีหอมจ้ะ เดี๋ยวผักก็ใกล้สิเบิดแล้ว บางอย่างก็เหลือน้อยแล้วเด้อจ้ะ เราก็จะถอนบ่หลายเด้อจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าอ่าเราจะถอนไปแค่เฉพาะได้ขาย แต่ว่าปีมื้อนี้มื้อสิ้นปีเพิ่นก็น่าสิเคาต์ดาวน์อ่ายันมื้ออื่นเด้อจ้ะ ยันเที่ยงคืนฉลองปีใหม่กัน ดีบ่ดีสอดแจ้งเด้อจ้า อ่า อันนี้เราก็จะเอาถังน้อยมาเด้อจ้ะ บ่ได้เอาเข่งใหญ่มา อันนี้ได้แล้ว ก็เบิ่งอ่าผลประกอบการการปลูกสลัดแล้ว ปีหน้าก็คาดคิดว่าสิปลูกอีก แล้วก็จะวางแผนใหม่เด้อจ้ะ ที่บอกว่าจะวางแผนใหม่เพราะว่าปีนี้เราปลูกแล้วก็อ่าหว่านแล้วบ่มีพื้นที่สำหรับการอ่าย้ายต้นกล้าเด้อจ้ะ ก็เลยได้มาย้ายมาตรงนี้แล้วก็มีแค่แปลงเดียว อ่าถ้าปีหน้าเราเฮ็ดก็สิอ่าออกอ่าวางแผนใหม่จ้ะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ของเรา หลังจากที่เราเฮ็ดไปแล้วเราก็จะได้มองได้เรียนรู้ได้ว่าอ่ารอบต่อไปเราจะเฮ็ดอิหยังแบบใดเด้อจ้ะ เด้อจ้ะ อ่า อากาศเย็นๆเด้อจ้ะมื้อนี้ แต่ว่าเราเฮ็ดงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ร้อนเองจ้ะ สวยๆสวยๆ เดี๋ยวถอนเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไปล้างเด้อจ้ะ นี่ต้นนี้ก็สวยคือกันเด้อจ้ะ สวยๆสวยๆผักสลัด นี่ต้นนี้ก็ใหญ่ สวย อันนี้มาเก็บตอนเช้าๆแดดจะได้บ่ร้อนเนาะจ้ะ ต้นนี้ก็พอเก็บแล้ว ต้นนี้ก็ถอนได้แล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำที่เอาไว้ดัดบวบต้นนี้ก็ถอนได้แล้วจ้า
ตัวนี้จ้ะ
ต้นนี้ก็ได้ถอนแล้ว อึ๊บ นี่ อันนี้แป๊บเดียวเต็มถังแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าต้นเขาจะใหญ่ นี่ ตรงนี้สามต้น อ่า ต้นกลางนี่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะถอนสองต้นด้านข้างออก นี่ สวยๆเลยจ้ะ บางคนเพิ่นก็มักไปกินกับส้มตำก็มีเด้อจ้ะ ว่าสิบ่เก็บหลายเวลาเก็บผักเห็นผักสวยๆงามๆจั่งซี้ก็อดใจบ่ไหวเด้อจ้ะ เห็นแล้วก็ถอนอีกคือเก่า อ่า เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งต้นใหญ่ๆกว่านี้กัน ต้นนี้ ต้นนี้ อึ๊บ อืม อ๋อ นึกว่าเป็นต้นเดียว เป็นสองต้นเลยเฮ็ดให้คือต้นใหญ่เด้อจ้ะ ต้นนี้ก็ถอนได้แล้ว ต้นนี้ก็ถอนได้แล้ว โอ้ย ผักก็เต็มแล้ว ผักก็เต็มถังแล้ว เราก็ยังอยากถอนอยู่เหรอเบิ่งฝั่งพุ่นยังสวยเลยจ้ะ อันนี้ก็สวยคือกัน นี่ อันนี้ก็สวย ต้นนี้ก็สวยจ้า นี่ สวยๆเลย เบิ่งช่วงนี้ก็สวยคือกันจ้า ถอนถอนถอน เห็นบ่บอกว่าถอนบ่หลาย ถอนไปถอนมาก็ถอนเพลินเด้อจ้ะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มจะล้นถังเฮาไปละ สวย เดี๋ยวถอนออกก่อน โอ้ เห็นผักแล้วก็สะออนเด้อจ้ะ ก็เลยถอนเพลินที่นี่ ถอนเพลิน ถังก็เต็ม <laughs> ถังเต็มแล้ว เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ ถ้าหาจั่งใดเดี๋ยวเราค่อยมาถอนอีกเทื่อนึง รายการต่อไปก็จะถอนเป็นชีหอมเด้อจ้า ชีหอมนี่ก็จะต้นยาวต้น อ่า เริ่มแก่แล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าถอนบ่ทัน แต่ต้นน่ะที่ยังบ่ทันได้แก่ก็มี แต่ว่าเขาก็จะต้นยาวประมาณนี้แหละจ้ะ เราก็จะถอนไป อ่า รดน้ำเสร็จแล้วก็บางต้นก็ยังอันดึงรากเขาบ่ขึ้นคือเก่า เก่าเด้อจ้ะ เราจะมาแกว่งน้ำจักหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นขี้โคลนนะจ้ะ เบิ่งภาพยามบรรยากาศตอนตะวันเริ่มจะโผล่ออกมาแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็ยัง อ่า บ่ทันได้โผล่ บ่ทันได้แดดแรงปานใดเด้อจ้ะ เราก็จะเก็บผักชีไปเรื่อยๆเหมือนเดิมจ้า อันนี้พอเต็มเข่ง เดี๋ยวเราก็จะยกเข้าบ้านเพื่อจะทำการล้างเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มีออเดอร์อยู่สี่กิโล แล้วก็ต้องถอนไปขายเองนำเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะถอนผักคนเดียวเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะมีคุณยายเป็นคนล้างซอยจ้า อันนี้เราก็เก็บได้สองรายการก็คือ อ่า จะเป็นสลัดกับชีหอมเด้อจ้ะ เดี๋ยวรายการต่อไปก็จะเป็นขึ้นฉ่าย รายการต่อไปของเราก็จะเป็นต้นขึ้นฉ่ายเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะหนาแล้วก็ต้นน้อย เพราะว่าเราจะหว่านถี่เด้อจ้ะ พอ พอดีว่าเมล็ดเขาน้อยเนาะ ตอนนี้ก็จะถอนง่ายเพราะว่าเรา อ่า รดน้ำผักไปแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าเราก็จะต้องเอามาแกว่งน้ำ อ่า นี่แกว่งแป๊บเดียวรากขาวแล้วจ้ะ นี่จะล้างง่ายอยู่ นี่ เดี๋ยวบ้านสวนฟินก็จะมีออเดอร์อยู่สามกิโลเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะถอนไปตามออเดอร์ แล้วก็จะเอาไปขายเจ้าของนำ เดี๋ยวเราใส่ถัง อันนี้ ตรงนี้รากเขาก็จะบ่ยาวเด้อจ้ะ แล้วก็เวลาเราเอาไป อ่า ขึ้นตาชั่ง น้ำหนักเขาก็จะเบาขนาดเลย กิโลนึงก็คือได้หลายเด้อจ้ะ เนี่ยแบบนี้ ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ อ่า เขาจะมีสี สีเขียวอ่อนเด้อจ้ะ บ่แม่นสีเขียวเข้ม ถ้าเป็นสีเขียวเข้มเพิ่นจะ อ่า มีการย้ายต้นกล้าบำรุงแล้วก็ใส่ปุ๋ยหลายเด้อจ้ะ อันนี้เขาก็จะเป็นตามสายพันธุ์ของเขา ก็คือสีเขาจะอ่อนจั่งซี้ แล้วก็ต้นเขาก็จะ อ่า บ่แข็งเด้อจ้ะ อันนี้เขาก็จะเอาแกว่งน้ำซื่อๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็จะไปล้างอีกรอบนึงคือเก่าจ้ะ ผักขึ้นฉ่ายก็สีงามๆจั่งซี้เด้อจ้ะ ถอนบ่โดนก็จะได้เต็มถังแล้วเด้อจ้ะ อันนี้เราก็จะ อ่า ถอนประมาณสองถังเด้อจ้ะ อันนี้ถังแรก ตอนนี้ก็ถอนขึ้นฉ่ายได้เต็มถังแล้วเด้อจ้ะ เราก็จะบ่ใส่แน่นเด้อจ้ะ เวลาดึงออกมันก็จะได้ดึงง่ายๆจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นฉ่ายถังที่สองเด้อจ้ะ ต้นเขาก็จะสวยงามแล้วก็พ่นถังออกมาหลายอยู่เด้อจ้ะ เก็บผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เราก็จะเอามาวางไว้เพื่อเตรียมตัวล้างต่อไปจ้า รายการแรกที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นผักสลัดจริงๆ เขาบ่ได้หลายขนาดนี้เด้อจ้ะ พอดีว่ามันมี อ่า ต้นที่บ่พอกำก็เลยไปถอนมาอีกถังหนึ่งจ้ะ ถอนเพิ่น อันนี้ก็จะเป็นสลัดสวยๆของเขา อันนี้ก็หนึ่งกำสองกำ นี่กำหนึ่งของเขากำละสิบบาทเด้อจ้ะ สวยๆเลย สดๆพร้อมจ้า รายการที่สองของมื้อนี้ก็จะเป็นขึ้นฉ่ายเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือมาวางให้พึ่งให้เขาสะเด็ดน้ำเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมัดเป็นกิโลเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ล้างขึ้นฉ่ายแล้วก็มัดเป็นกิโลไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือขึ้นฉ่ายหนึ่งกิโลเด้อจ้ะ นี่แล้วก็เราจะได้ทั้งหมดอยู่สี่กิโลครึ่ง อันนี้ครึ่งกิโลเด้อจ้ะ เราก็จะบ่ถอนอีกเพราะว่าเวลาหมดแล้ว อ่า สวยๆจ้าขึ้นฉ่าย มัดเสร็จแล้วก็งามคือกันเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นชีหอมที่คุณยายเพิ่นล้างรากแล้วเด้อจ้า แต่ยังบ่ทันได้มัด แล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่งเด้อจ้า ยังบ่ทันได้เสร็จเด้อจ้าสำหรับชีหอม อ่า คุณยายกำลังล้างให้อยู่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่ให้การรับชมคลิปเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟินทำคลิปต่อไปเด้อจ้า สำหรับคนที่เข้ามาเม้นบ้านสวนฟินอาจจะไปช้าแหน่เพราะว่าช่วงนี้งานหลายเด้อจ้า แต่ว่าไปแน่นอนจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า